กำหนด กำหนด ตามตัวหนังสือคำว่ากำหนด นี่เป็นคำนามก็ได้ คือข้อกำหนดหรือการกำหนดอันนี้ก็เป็นนาม ที่เป็นกิริยาก็ได้เช่นกำหนดลงไปเช่นกำหนดลมหายใจนี่กำหนดนั้นเป็นกิริยา แต่ถึงอย่างไรก็ดีก็เล็งถึงอาการที่จิต กำหนด ลงไป ตามลำพังตนก็ได้หรือกำหนดกันในระหว่างบุคคลต่อบุคคลก็ได้ อาการเหมือนกันหมด นี่กำหนด นัยยะที่หนึ่ง กำหนดกฎหมาย หมายความว่าตัวกำหนดตัวบทตัวกฎหมายนี่ของหมู่คณะของบ้านเมืองของโลกหรือของการผูกพันกันทั้งโลก วันนี้ก็เรียกว่ากำหนดเหมือนกัน เป็นกำหนดกฎหมาย ก็ต้องรู้จัก ให้ดี เราต้องปฏิบัติต่อมันให้ถูกต้อง ที่กำหนดนัยยะที่สอง หมายถึงกำหนดเวลา ที่กำหนดไว้ว่าจะต้องเวลานั้นต้องเวลานี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เป็นเวลาเสื่อมเป็นเวลาเจริญ เป็นเวลาของการปฏิบัติธรรม หรือเป็นเวลาของการที่จะได้รับผลของการปฏิบัติธรรม ก็ตามใจอันนี้เรียกว่ากำหนดเวลา ที่นัยยะที่สามกำหนดนัยยะที่สามคือกำหนดอารมณ์ นี่คือตัวกิริยากำหนดอารมณ์ เช่นเมื่อทำสมาธิอานาปานสติต้องมีการกำหนดอารมณ์ สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ในที่นี้ก็คือลมหายใจที่หายใจอยู่ ถ้าไปทำสมาธิด้วยซากศพหรือด้วยกสิณหรือด้วยอะไรก็สุดแท้มันต้องมีสิ่งนั้นเป็นอารมณ์แล้วกำหนดลงไปที่อารมณ์นั้น การกำหนดอย่างนี้เรียกว่ากำหนดอารมณ์ ถ้าทำได้สำเร็จ ผลที่เกิดขึ้นมาก็คือได้สมาธิ ที่กำหนดนัยยะที่สี่ เป็นการกำหนดสัจจะ นี่ไม่กำหนดอารมณ์แต่กำหนดลักษณะต่างๆที่ปรากฏอยู่ที่อารมณ์นั้นๆจะดูความไม่เที่ยงของร่างกายหรือของลมหายใจ เห็นความเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสิ่งนั้นๆ อย่างนี้เรากำหนดสัจจะ การทำนั่นถ้าทำสำเร็จ จะได้เกิด ญาณทัศนะ จะได้เกิดปัญญา เป็นตัววิปัสสนา กำหนดลมหายใจอย่างไรให้ดูโดยละเอียดที่อานาปานสติภาวนา กำหนดไตรลักษณ์อย่างไรให้ดูที่คำว่าไตรลักษณ์ เดี๋ยวนี้จะชี้เฉพาะหัวข้อที่มันต่างกัน ในความหมายของคำว่ากำหนด กำหนดหมายเช่นกำหนดกฎหมายกำหนดเวลาก็ทำให้ตรงตามเวลากำหนดอารมณ์เพื่อจิตเป็นสมาธิ กำหนดสัจจะก็เพื่อเห็นแจ้ง และเกิดญาณ